ดู จับแดบ ผมมันยาวครับ ผมเลยต้องไปตัด ก็เลยใส่หมวกไง พอดีผมมันยาวเกิน เนี่ยมันทิ่มตาไปหมดแล้วอะเนาะ เออมันใช้ได้นะเนี่ย ผมคนชอบผมฟูๆตรงนั้นนะเนี่ยเห็นนะ อันนี้ผมชอบนะ ผมอยากเก็บไว้ รักษาสุขภาพด้วยนะ ผมดูอ่อนแอขนาดนั้นหรือเปล่า จูเนียร์ไปซื้ออะไรมา
เอาของกินมา
อ๋อเหรอ โอเค ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงบอกลา
อ๋อ บ๊ายบาย
Goodbye. Sweet dream นะ everyone. Oh, my hair. โอ้ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่แปลและที่พูด My hair is too long now. I will cut the hair soon. I will go to the salon. จะว่าจะไปก็ไปไม่ได้ ผมยาวพอจะมัดใจได้ไหมครับ ใช่ทายว่าคำนี้มาจากใคร มันก็ต้องเป็นเพื่อนอยู่แล้วไอ้พวกนี้มันชอบแซวเอาจริงผมยาวพอจะมัดใจได้ไหมครับ นั่นว่าแล้ว เออขอบใจ เนี่ยพวกเพื่อนอย่างเงี้ย ดีดีดีเหมือนกันแน่จริงก็แซวอีกสิ มาให้หมดเลยอะ ทุกคนอะ โอเค goodbye. Take care of yourself. Thank you for today. I will take rest after. Bye bye. Bye bye เร็วจูเนียร์ bye เร็ว bye bye จูเนียร์เร็วเร็ว bye bye เร็ว โหแค่มือ อยากเห็นมากกว่ามือไหม คิ้วอ้าวหน้า ยิ้มเห็นฟันหน่อย เฮ้ไปแล้ว bye bye นี่ อุซึมากินารุโตะ หมู่บ้านแห่งลมมา in the wind อะ โคโนฮะเอ้ยกูกับนารุโตะก็คล้ายๆกันเหมือนกันนะเอาเฮ้ยไม่วางอีกแล้ววะ I love you too. Good night everyone. เจ้าสำนักวันดีครับ บ๊ายบาย What the name of your song? The song with you in Nani Win Bright and Who Am I and Shooting Star. Thank you for your listen this. Okay. See you next time everyone. โอ้ขอบคุณมากลูกน้องมีคนเรียกลูกพี่ ไปละ ยังไม่ทันได้ดูเลยอะมันไม่มียูยอนนะ มัน limited พี่ดิวอ่านเม้นต์หน่อยสิ พี่ดิวอ่านเม้นต์อยู่ bye ครับนารูโตะ bye bye ฮินาตะอยู่ไหน ยังไม่เคยเข้าเฟรมร่วมนารูโตะกูไปได้แล้ววะ โอเค
บ๊ายบาย
See you next time. I will practice my voice. Sorry for my voice today. That's not.